สวัสดีครับ กลับมากับ Repower Channel นะครับผมก็วันนี้จะพามาดูล้อยางนะครับสำหรับชาว Bimmer นะครับก็จะเป็นโฟกัสที่ BMW นะครับ G20 Series 3 ตัวใหม่นะครับBMW Series 4 G22 นะครับแล้วก็ Series 5 นะครับ G30 นะครับวันนี้จริงๆหลากหลายนะครับแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Vorsteiner นะครับแล้วก็ BBS ที่เป็นFlow Forming นะครับวันนี้เราจะมาอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่จริงๆเป็นแบรนด์ดังมากจากประเทศอเมริกานะครับและลายการผลิตของเขาที่เป็น FF นะครับหรือว่าFlow Form นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีสเปคนะครับจะมาบอกนะครับชาว Bimmer ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์3ซีรีส์4ซีรีส์5นะครับว่าเราใส่อะไรแล้วพอดีลงตัวนะครับพร้อมกับแนะนำ HRE นะครับแบรนด์ดังจากประเทศอเมริกานะครับสองลายสุดฮิตที่เพิ่งเปิดตัวนะครับสำหรับ FF11 นะครับแล้วก็ FF10 นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยจะมีทั้งสเปคที่เป็น 19 แล้วก็ 20 นะครับถ้า 19อย่างสีดำนี้นะครับ FF11 นะครับสีจะมีชื่อว่า Tarmac นะครับ Tarmac เนี่ยสเปคของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ 19 นะครับจะใส่อยู่ที่ 19คูณ8ครึ่งนะครับออฟหน้าเป็น 25 นะครับหลังเป็น 19คูณ9ครึ่งเป็น 35 นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีว่ายางเนี่ยเราควรเลือกเป็นเบอร์ไหน นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเป็น 20 นะครับส่วนตัว 20 เนี่ยนะครับจะเป็น 20คูณ9ออฟ25 นะครับหลังจะล้นนิดๆนะครับแต่ว่า G20 G30 และ G22 ใส่ตัวเดียวกันก็คือ20คูณ10นะครับออฟ35นะครับ ดังนั้นถ้าจำไม่ง่ายเนาะสำหรับHRE เนี่ย G20 นะครับ G22 G30 จะใช้สเปคเดียวกันหมดเลยนะครับซึ่งตรงรุ่นนะครับสำหรับ G20 ก็ยางอาจจะดึงนิดนึงนะครับมาไล่ที่เบอร์ยางนะครับถ้าเราใส่เป็น 19 เนี่ยนะครับสำหรับยางที่ไม่โหลดนะครับจะใส่เบอร์ 22 40 19 255 35 19นะครับหลายๆคนถามผมว่าเอ๊ะทำไมนะครับซีรีส์ยางหลังนะครับถึงต้องบางกว่านะครับเพราะจริงๆมันเป็นเปอร์เซ็นต์ของ อันหน้านะครับเช่น235เนี่ยคือ 35% ของ 255 นะครับซึ่งจะทำให้วงล้อเนี่ยหน้าหลังเท่ากันนะครับรถยังขับดี balance ได้ดีนะครับซึ่งปกติเนี่ยซีรีส์หลังต้องหายไป 5 นะครับเป็นรถทั่วไปเลย19 นะครับผมมาทวนสเปคอีกที 19 นะครับถ้าใส่ไม่โหลดนะครับแนะนำ22 40 19 255 35 19สำหรับถ้าโหลดนะครับจะใส่เป็น 2 3 5 3 5 19 2 6 5 30 19 ครับผม ถ้าสำหรับ 20 ล่ะนะครับ20 นะครับสเปคยางจะอยู่ที่ถ้า โอเคนะครับ ใครสไตล์ฝัดนิดนึงดึงนะครับ สวยอเมริกานะครับ น่าจะเป็น 245 35 20 นะครับ หลังจะเป็น 275 30 20 นะครับอ่ะซึ่งเราก็รู้สเปคไปแล้วนะครับสำหรับล้อนะครับ HRE นะครับ ซึ่งผมว่าสวยมากจะ insert นะครับ รถคันสวยๆที่ใส่ไปแล้วให้นะครับ ว่ามีคันไหนบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะลงว่าสเปคนะครับ ใส่สเปคอะไรไปนะครับสำหรับใครที่สนใจล้อ HRE นะครับ เรามีสต็อกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เมื่อกี้ผมพูดแต่สี Tarmac เนาะสีดำนะครับ จะมีชื่อว่า Tarmac นะครับ และไฮไลท์ของ HRE เลยก็คือสีนี้นะครับ สีนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Liquid Metal นะครับ Liquid Metal นะครับ ก็มี 2 ลายเลยนะครับ ทั้ง F10 นะครับ แล้วก็ FF11 ก็เข้ามาเลือกได้ที่ Repower ครับ เรามีของครบ และสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะจากไปสำหรับชาว Bimmer นะครับ ผมก็มียาง 3 ตัวนะครับ ที่แนะนำและต้องการพูดข้อดีข้อเสียหลังจากใช้งานส่วนตัวนะครับ พร้อมกับใช้ให้ลูกค้าได้รับ feedback จากลูกค้านะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ยี่ห้อนะครับ มีมิชลินนะครับ PS4X นะครับนำเข้าฝรั่งเศสนะครับ มี Toyo Foxtech Sport นำเข้าญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีKumho PS71 นะครับ ซึ่งมา placement หรือมาแทนที่กับตัว PS91 นะครับนำเข้าจากเกาหลี นะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับ มิชลินนะครับ ผมว่าการขับขี่ถูกใจสาย performance มากที่สุดนะครับ แต่มิชลินเสียงดังพอๆกับ Kumho ครับสำหรับตัวผมนะสำหรับตัวผมและ feedback นะครับ แต่ถามว่า performance เบรกดีเข้าโค้งกระชับมิชลินโอเคนะครับ แต่ใครที่ หย่อนได้หน่อยสำหรับสาย performance นะครับ แต่ต้องการนุ่มนะครับ แล้วเสียงไม่ดังผมเชียร์เป็นโตโย่ครับ และแน่นอนสำหรับใครที่ต้องการความคุ้มค่านะครับ ผมเชียร์เป็น Kumho นะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติคุณสาย performance นะครับ รับเสียงได้ไปมิชลินเลยครับ สาย performance หย่อนลงนิดนึงนะครับ แต่ต้องการความนุ่มแล้วก็เงียบกว่าไปโตโย่ Foxtech Sport ครับสำหรับใครที่ต้องการความคุ้มค่าแน่นอนครับ Kumho PS71 นะครับ และสำหรับใครที่เป็นสาย Bimmer นะครับ ไม่ใช่แค่ HRE นะครับ เรายังมี Vorsteiner นะครับ ไม่ว่าจะเป็น VFF 107 นะครับ 113 ตัวใหม่นะครับ รวมถึงยอดฮิตตลอดกาลของ Bimmer นะครับ BBS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CIR นะครับ หรือ CCR นะครับ เราก็มีพร้อมให้เลือกสรรที่ร้าน Repower งามวงศ์วาน 59 ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ใครที่ต้องการล้อนะครับเซ็ตช่วงล่างนะครับยางต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้อีกหนึ่ง channel ของเรานะครับ ที่ www.repowerthailand.com นะครับพร้อมมีผลงานนะครับ ราคาพร้อมติดตั้งนะครับ อยู่ในเว็บครบเลยครับผมยังไงวันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ